อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกลูกสาวทั้งหลายอย่าให้เพื่อนไปครอบครองดินแดนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากสิ่งที่ครูกรณีพูดมาทั้งหมด อ่าเข้าใจไหม ก่อนที่จะให้เพื่อนไปครอบครองดินแดนนี่วิชารัฐศาสตร์นะจำไว้นะหลักวิชารัฐศาสตร์ข้อที่หนึ่งต้องมีประชากร ข้อที่สองจะต้องมีดินแดนข้อที่สามจะต้องมีกฎหมายสามข้อแต่ของอิสลามนี่มีห้าข้อ ดินแดนก็คือพวกเราเจ้าสาว อ่าทีนี้หลังจากนั้นนี่คนที่จะไปครอบครองดินแดนเธอต้องดูด้วย ถ้ามาตาแดงๆเหลืองๆนี่เหมือนกับไฟในตลาดนี่ จำไว้นะนี่ไม่มีสาระนะแต่ว่าจำไม่ดี นะ พอเขาเขาส่งรูปให้ทางเฟซนี่เธอต้องดูว่าบังถ่ายรูปตาบังให้ดูหน่อยสิ เออ ถ้าตาเหลืองๆนี่แสดงว่าจะสุกแล้ว อ่า ถ้าพอแดงๆนั้นมันจะหล่นแล้ว ตาเหลืองกับตาแดงนี่แสดงว่าเราเอามาให้อยู่ในประเทศของเราไม่ได้ เพราะมันขาดความมั่นคงแห่งรัฐ อ่า จะไม่เข้าใจเข้าใจไหม ถ้าเอาต้นไม้ที่ใบเหลืองมาปลูกในกระถางเรานี่จะเอาผีอะไรอ่ะ อย่าว่าแต่จะเอาลูกมันเลยใบก็หล่น ใช่ไม่ใช่เพราะมาตาเหลืองไม่ใช่ที่ระยานนะที่อื่น อย่าว่าแต่จะมาพาชีวิตเธอเลยตัวมันเบื่อมันเดินชเรอยู่แบบนี้นะ อ่า เพราะฉะนั้นเวลาเขาทักไลน์มาว่าหวัดดีจ้า ก็อย่ารีบตอบ อ๋อโทรศัพท์ไม่มี อ๋อหนูอยู่นู้น โทรศัพท์ไม่มี เสียเสียท่านั่นแหละ เออขอโทษขอโทษ ก่อนที่เราจะคัดสายพันธุ์นี้ลูกๆที่รักอันนี้จะพูดกับผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเห็นแล้วว่าความน่ารักไม่ดุกดิกแบบพวกนี้ ไอ้นี่พวกอาจจะ อาจจะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะคัดสายพันธุ์นี้ลูกๆทั้งหลาย ใครใครมีพ่อแม่เป็นเป็นเกษตรกรเวลาเขาจะเสียบยอดต้นไม้ไหมดอกไม้ก็เสียบยอดนะ มันต้องดูที่ตามันว่าตาเป็นยังไง ถ้าตาเหลืองเธอจำเธอแน่นแม่นมากเลย ลูกลูกชื่ออะไรลูก อ่านี่เนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะเนี่ย อาจจะได้รับการสู่ขอตามหลักศาสนาที่ถูกต้อง เห็นไหม ข้อที่หนึ่งลูกดูตาเขานะลูก ถ้าแบบว่ามาแบบตาเหมือนไฟห้าวัตต์นี้ไม่สว่างหรอกชีวิต ขนาดมันตีไฟกระพริบจะเลี้ยวแล้วเรายังไม่เห็นตีอ่ะ ไม่ใช่ที่นี่ที่นี่นี่ตาขาวทั้งนั้น ถ้าตาขาวแสดงว่ารถไฟยังใหม่อยู่ อ่าเหมือนรถเบนซ์บอดูถ้าตาเหลืองๆนั้นไม่ไกลหรอก จำไว้นะเรื่องตา ยาว สรุปว่าไม่มีสาระเลย นี่เรื่องจริงนะดูตาก่อน ผู้หญิงตาเหลืองมีไหมไม่มี ผู้ชายที่นี่ก็ตาไม่เหลือง แต่หลายๆที่ผู้ชายตาเหลือง ตาเหลืองนี่เป็นกรรมพันธุ์ชนิดหนึ่งที่เกิดจากพืชศาสตร์ อืม ปฏิกิริยาทางเคมีของพืชใบสีเขียวเนี่ยเมื่อ รู้จักไหม อ่าเราต้องระวัง ปฏิกิริยาทางเคมีของพืชใบสีเขียวเมื่อทำปฏิกิริยากับเคมีในร่างกายนี่มันจะสะท้อนออกมาทางไฟหน้าของเขาก็คือตา ถ้าตาเหลืองแล้วเดินงอกแงกงอกแงกนั้น เธอต้องยุบสภาก่อนที่เขาจะแปรยติ